สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้าโพธิ์ศรีทองนะคะ อย่างที่หญิงแจ้งนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ คุณก็สามารถซื้อรถกับทางร้าน สิบเก้าโพธิ์ศรีทองของเราได้แล้วนะคะเคสนี้นะคะ หลังจากที่ลูกค้าโอนมัดจำมาโดยที่ยังไม่เห็นรถนะคะ และดำเนินการเรื่องของการตกลงว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์หรือเป็นการซื้อสดนะคะ เมื่อถ้าคุณลูกค้าเลือกเป็นจัดไฟแนนซ์ทางเราจะจัดส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปเซ็นเคสถึงที่บ้านเลยนะคะ แล้วหลังจากไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ก็ค่อยตกลงกันว่าจะรับรถยังไงนะคะ ส่วนเคสนี้นะคะ คุณลูกค้าเขาเลือกที่จะให้สไลด์ไปส่งถึงที่บ้านนะคะ เคสนี้เนี่ยเราจะไปส่งไกลกันถึง หาดใหญ่เลยนะคะ จังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ ซึ่งฤกษ์วันรับรถของลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นวันศุกร์นี้นะคะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยก็จะไปถึงที่หาดใหญ่ประมาณพรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนนะคะ ว่าตอนนี้เราเช็ครถเอารถขึ้นรถสไลด์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเคลื่อนย้ายไปจัดส่งกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ฮุนไดนะคะ เป็นตัวโฉมปัจจุบันนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ ห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะ ลูกค้าที่จองมัดจำมาเนี่ยไม่ได้เห็นรถตัวจริงนะคะ ก็คือดูจากคลิปรีวิวต่างๆนะคะ เมื่อเห็นแล้วชอบก็ตัดสินใจที่จะสั่งซื้อเลยนะคะงั้นเดี๋ยวไปชมกันนะคะ จะเสร็จแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็เอารถขึ้นสไลด์ออนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว เป็นกำลังใจให้กับพี่คนขับรถสไลด์ออนด้วยนะคะ เพราะว่าต้องเดินทางอีกอย่างน้อยก็น่าจะ สิบสาม ชั่วโมงไหมใช่ไหมคะ ถึงไปถึงหาดใหญ่เนาะ งั้นเดี๋ยวก็อวยพรให้พี่เขาขับรถไปถึงหาดใหญ่เร็วในในเวลาระยะเวลาเร็วๆแล้วกันเนาะและปลอดภัย
อืม โอเค